อะไรพี่
บ้านขวาบ้านขวา
มันตายเลย
วะ
หาไม่เจอว่าตัวบนเขาอ่ะ
เอาหัวตายเลย น็อก
เฮ้ย
skill กูคือที่เรายังไม่รู้อ่ะ
จู่โจมไหมพี่จู่โจมไหม
กองกำลังจู่โจม
เยอะเยอะนัวนัวนัวเข้าโกดังก่อนนะไม่อยากให้เด็กปืนเข้าโกดังก่อนอ่ะ
คือวิ่งเร็วๆเหรอ
งั้นแบบ
โกดังหรือว่าลานลานจอดรถดีพี่
โกดังเนี่ยโกดังของของเยอะ
ได้
จะไปลงตรงคนเยอะทำไมตรงนี้แม่งไม่มีคนลงเลย
เอาหนึ่ง
มึงว่ากูกระโดดถึงปะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ตึกแดงเหรอ
เออหน้ากูเลยค่อยโดดละกันไอ้สัตว์ มันน็อกมันน็อกมันน็อก ว้าวกูมาแล้วเพื่อนว้าวสไปเดอร์แมนกูมาแล้ว
เดี๋ยววะ
ชั้นสองใช่ปะ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกตายปะตายตายเลยด้วยว่ะ เหี้ยมันไม่เคยเห็นสไปเดอร์แมนภาคนี้เหรอวะที่มันกระโดดอ่ะ
First blood.
เฮ้ยตรงนี้มีเสียงคนกระโดดออกมาแต่มันกระโดดหน้าต่างอ่ะ
ตัวข้ามีตัวข้ามี เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาดิ
เราเราโดนล้อมนะเว้ยเฮียระวังด้วย
กำแพงกำแพงกำแพงเจ็บมาก ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งมาหน่อยมาหน่อย ครบตรงประตูหน่อยนะ
ดาวดาวพี่ดาวตัวดาว
ดาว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 
สุดยอดไป
ดาวดาว ครับ มันยังไม่ตายนะ
มีใครเจอสกาปะ
ยังไม่ตายนะมันมีอีกตัวนะ เศษตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันรอมันรอเพื่อนมันมันรอชุบเว้ย
กูบอกเข้าใจหลักการในการอัพเพราะอะไรแบบนี้นะ
ระวังในห้องอ่ะลองโดนลากอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยแค่ลองเปิดลองเปิด โอเค ไปยิงวะ ไปยังอ่ะไปยังอ่ะ
ทำไมแคปแคปโซนสีขาวอ่ะไปเร็วเร็วเร็วเลย
ไปดิพี่ไปเดไปเดไปเดป่ะ
ทำไม่อิ่มแล้วมั่งขวามือ
เฮ้ย ไอพี่เห็นปะพี่ เนี่ยวิ่งอยู่อ่ะเนี่ย เนี่ยวิ่งอยู่ปะมาใครแล้วอ่ะ สองตีหนึ่งอ่ะ
Survival bonus.
โดน
เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ
โดน
ไปขวามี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 
โอเคแล้ว ขวามีขวามี
ขอบวงขอบวงเลยขอบวงเลยขวา
mark จุดให้แน่นอนไหนขอแบบ mark mark
ตรง
ตรง
จุดแบบ
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มาไงตรงนี้
เอาแบบโดนตัวเลยอะไรเงี้ย
ตรงนี้เลยตรงนี้
อย่างนี้หรอ
วิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาเห็นปะ
อ้าว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นว่ายิงเจ็บแล้วยิงเจ็บแล้วใครอยู่ใกล้กูอ่ะ เฮ้ยสวยว่า
เจ็บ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 เห็นเจ็บเจ็บ
ตรงนี้มีนะ
สามตัวเห็นสามตัวตอนนี้เห็นสามตัว เดี๋ยวว่าเก็บขวาได้ปะ
เฮ้ยแอบหลังหินพันยาได้เว้ย นอนอ่ะ
ตายปะวะซิไม่เก็ตอะ
ตรงนี้ตายตรงนี้ตายตรงนี้ตามไม่ละ
มันดาวมันดาวปะเล่นบนเขาก่อนก็ได้ซ้ายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้แถวนี้ดูแถวนี้นะ
อะไรพี่
อยู่ตรงนู้นอะแถวนู้นอะ เหลือกี่ตัว
มาช่วยหน่อยเว้ยช่วยหน่อยเว้ยหลังต้นไม้
โอ้แม่งยิงกูชุดเดียวร่วงเลยเฮีย
โอ้ยิงโคตรคมอ่ะ
ชุดเดียวเลยสัตว์
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บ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 หลังหินหลังหินหลังหิน
ยิงโดนนัดเดียวไอ้เหี้ยลองเจ็บ
โดนหัวเมื่อกี้ อีกตัวอยู่ไหนวะ
ล้อมเนี่ยตัวเดียวหลังหินเลย ช่วยปิ้งก่อนช่วยปิ้งขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มอร์แกนดูให้เดี๋ยวมันย่องไปทางพี่ละมอร์แกนมึงต้องยิงสกัดนะมันจะอยู่หลังหินพี่
ผมผมชุบพี่ผมชุบอยู่พี่ผมชุบอยู่อันนั้นพี่พี่ไอ
เออเนี่ยนะมึงเห็นกอง mark ป่ะมึงเห็นกอง mark ป่ะกอง mark เลยอะ
พี่
หมิง mark หน่อยเว้ยหมิง
เนี่ยกอง mark เลยกอง mark สีน้ำเงินน่ะมึงเห็นเปล่าโผล่ขึ้นไปยิงได้เลยใกล้ๆเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
นอนอยู่นอนอยู่
ตัวหนึ่งมาตายแล้วอ่ะ อุ้ยปืนไฟ
สวยเฮีย
พี่ปืนไฟ
เป็นลวงเป็นลวง
ยี่ถ้าคงไม่มีเล่นลำบากไอ้เหี้ย
ติดไฟ กูติดไฟตายนี่สภาพ
โอ้อะไรกันวะ
เป่าหน้าเลย
ทีมอะไรกันวะ mark มง
กูติดปืนไฟ
mark จุดตำแหน่งไม่ได้ช่วยเลยเลย
เออไอ้เหี้ยบอก mark mark น้ำเงินไอ้เหี้ยมันอยู่หลังต้นไม้ mark สองไอ้สัตว์
เออ ไม่กันแรกมันอยู่มาน้ำเงินไว้แล้วแบบกูบอกให้แบบรีบวิ่งขึ้นไปยิงมันเลยแล้วไอ้คนที่เล็งอยู่ก็ไม่บอกเลยว่ามันวิ่งไปหาแล้วอะ
จอน
ผมไม่รู้ผมไม่เห็นผมเพิ่งยบเสร็จ
เมื่อกี้ว้าไปข้างหลังมันอยู่ไง
กูขึ้นยังวะแม่กูขึ้นยังวะ
ทีไม่มีตะขบเลยอ่ะเฮียจนจัดตรงนี้
ขึ้นเขาได้ขึ้นเขาอะไรไปล่ะ
ได้ได้แปดแล้ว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 
เนี่ยขึ้นเขาได้พี่
ใต้เขาเอ้ยต้องต้องเล่นข้างล่างนะเว้ยขึ้นเขาไปมันวงวงไม่พ้นวงไม่พ้นเว้ย แต่ข้างหน้ามันจะมีแบบที่ที่แอบอยู่
ลองวิ่งไป เอาขอขวาหน่อยก็ได้
ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
บ้านมีบ้านมีนะบ้านมีนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ากู
อันนี้มาเนี่ย
เฮ้ยมันมี snipe แบบ ขอเล่นได้ปะลองดูอ่ะ
เจอ
บ้านขวาบ้านขวา
มันตายเลย
ไปพี่
โอเคเลยบ้านขวาแต่เอาบ้านซ้ายมันโล่งดิใช่ปะเดี๋ยวเทปบอร์ดให้นะเทปบอร์ดไปให้นะ บ้านโล่งบ้านโล่งมามาเอ้ยไม่โล่ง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 
เฮ้ยลงเขาอะลงเขาอะลงเขาอะลงเขาเห็นปะ
ลงเข่าข้างหน้ากูใช่ปะใช่ปะ
โดนพี่โดนโดน โดนนะไม่ตาย
บ้านมีนะ
โดนมาสี่สิบหกอ่ะ
เอ้ยถนนถนนถนนมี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 
ตรงนี้มี
ถนนชิดถนนชิดชิดบ้านชิดบ้านชิดบ้าน
ซ้ายมา
เฮ้ยซ้ายมือกูอ่ะหน้ากูอ่ะ
ยิงครบได้ผมยิงครบได้
ดาวหนึ่งนะหมิงตรงตรงนั้นอ่ะ
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงเออละ
ดาวดาวพี่ดาว
มันเจ็บมันเจ็บสวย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 ไหม
ดาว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 
กูวางไงนี่ให้
ซ้ายมือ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 
ไหนวะ ตัวไหนอีกตัวอ่ะ
ซ้ายมือบนเขา วะ
อ่าไม่เจอว่ะตัวบนเขาอ่ะ
เอาหัวตายเลย น็อก
เฮ้ย
พี่สวยสวยผมช่วยผม
เยี่ยแมนจัด
คนละตัวคนละตัวเจอคนละตัว
ช่วยเพื่อนผมช่วยเพื่อนอยู่ผมช่วยเพื่อนอยู่
ที่ใครคนละตัวนะ
เอายาไหมกูแบ่งให้ได้
ไปซ้ายมือ
ของ
เฮ้ยซ้าย
พี่กระ
กูของ
มืออ่ะ
กระกระกระท่อมน่ะ
เมายาเมายากูแบ่งให้ได้
ไอ้ มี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 
ซ้ายดันมาซ้ายดันมาต้องรีบมาแล้วซ้ายดันมาแล้ว
เข้าเข้าบ้านได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้
โดนหลังยิงไอ้โลคัส ต้องเข้าบ้านวะ
เข้าบ้านก่อนเลย
โอ้ยผมโดนว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย เนี่ย มาเหลืองอะ
ลองชาร์จบ้านนะลองชาร์จบ้านนะอยู่หลังเนินเนี่ย
พี่หลังเข้าพี่พี่นัทหลังเข้าพี่นัทหนูเคลียร์ด้วยหนูเคลียร์ด้วย
แล้วมันจะมาชาร์จ หมิงกูไม่มั่นใจเหมือนจะมาชาร์จนะ
นัทระวังหลังพี่นัท
ไอ้ยี่ข้างหลังนี่ก็ยิงจังเลย
ไม่เจอหลายทางจัดอะนะ
มันยิงระเบิดมาว่ะ
มันระเบิดมาเว้ย
ครับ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 
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง กิดดาวหนึ่ง
หัวรุดก่อนหนึ่ง กูปั๊มยา ขอไปกูหน่อย
หลังไม่ได้ดูนะหลังปล่อยอยู่นะเพราะมันเล่นได้อยู่อะ หลัง ไป damage แป๊บ เดี๋ยวนะเจนะ
หมิงมันชิดซ้ายมาละซิกหมิงชิดซ้ายมาละ
ใต้บ้านเหรอ
สายบ้านสายบ้าน
ไปบ้าน
มาละมาละ
เดี๋ยวมันสโมกด้วยว่ะ มันสโมกนะพี่ระวังนะถ้าพี่เข้าไปพี่มองไม่เห็นนะ
ขวามาขวาเดี๋ยว แล้วขวาแล้วขวานะ เจ็บมากอยู่หลังบ้านสามตัวหลังบ้านสามตัวบ้านสามตัว
ซ้ายซ้ายพี่โจพี่โจซ้าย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 
สามตัวดาวหนึ่ง
ว้า
โอ้ยหลังโดนหลังไอ้
โจพี่โจ
จุบได้จุบได้จุบได้โจ๊กหลัง ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ในบ้านในบ้าน
ไม่ไม่ไม่ปรับยากัน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวปะตัวเดียวน่าตัวเดียว
เดี๋ยวบ้านนะกู หลังหลังบ้านก็มี เหี้ยไม่ไหววาย
อุ้ย
เยอะ
สัตว์
เยอะ
เฮีย
ไอ้เหี้ยมันปืนมันแรงอย่างไวไอ้เหี้ยคือปืนสกาเนี่ยเอาจริงนะว่ากูจับกูจับสกาสองรอบเนี่ยคือกระตานี่เนี่ยแบบโคตรกากเลยเหี้ย
ไป ต้องแต่แนบจริงอ่ะ <laughs> อยากกินแต่แนบจริง
คือปืนแล้วปืนอย่างดีดอ่ะ
จริงพี่ดิจริง
เรียกว่ากูเลยกูไปเล่นแบบปืน M ไอ เอ็ม สี่ ดีกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.